ก็ไง ดูใหม่สิ ดูภาพใหม่สิลูก มาถ่ายรูปให้พ่อหน่อย ถ่ายให้หน่อย ไหนเขาดูยังไงลูก มาถ่ายให้พ่อหน่อย อ่านี่ทำไง ดูสิ ถ่ายพ่อหน่อย เอาเอา ผิดด้านแล้วลูก ถ่ายด้านไหน ใช้ด้านไหน หืม
นี่ นี่
อ่ะดูสิ ดูสิ ดูภาพที่เขาดูยังไง ดูสิ อืม ว้า
น้ำ
อ่าพ่อถ่ายให้ พ่อถ่ายให้ พ่อถ่ายให้นะ อ่ะเดี๋ยวเปิด live view ก่อนสิ นี่ไง โอ้ดูเด็กสิ ดูเด็กอย่างหนึ่งสอง อ่ะดูสิ ลูกเอง ว้าว ดูสิลูก นี่ไงลูก เราก็ถ่ายบ้านไหนก็ถ่ายด้านนู้นนะลูก ฮะ เอาเอาหมุนกล้องพ่อพังหมดแล้วมั้ง เอาไหนไหนถ่ายพ่อหน่อยสิถ่ายด้านไหนอ่าถ่ายพ่อหน่อยเร็วพ่อรอถ่ายอยู่ลูก อันหนึ่งสองเอาเอาเก้าโอเคกูขออีกสักรูปหน่อยครับ ช่างปลานอ่าหนึ่งสองแชะ หนึ่งสองแชะโอ้โหรูปตรงสวยแน่นอนเลยเนี่ยจากช่างปลาน กล้องพ่อพังหมดแล้วมั้ง
นี่
ไหนครับ
นี่
อ่ะถ่ายอีกขออีกรูปหนึ่ง ขออีกรูปหนึ่ง
No.
no โอ้ย